โอ้โห สุดจัด ทุนห้าสิบบาทได้มาหมื่นกว่าบาทนะท่านผู้ชมเกินไปหรือเปล่าไม่รู้อ่ะเออ หืมดูดิ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับเกมค่าย พี จี นะคะชื่อเกมชื่อว่า Fortune Go นะคะมันเราเข้าไปดูตัวเกมกันเลยวันนี้นะคะมากับทุนห้าสิบบาทนะคะก็มาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะจะรอดหรือจะร่วงก็ไม่รู้วันนี้นะคะขอมาดูตลาดตาจ่ายนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยก่อนที่เราจะเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะมาเออเล่นเบ็ดสี่บาทห้าสิบเลยฮะจัดไปฮะทุนห้าสิบจัดไปท่านผู้ชม เปิดแรกมาก็เอาเลยเหรอ อืม หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามบาทท่านผู้ชม โหนี่เปิดแรกมานะเนี่ย เออ อือหือ พันสามเก้าสิบเจ็ดอะเออ โคตรเอา ไป มาอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้ว จัดไป มา เดี๋ยวเรามาเพิ่มเบ็ดกันเลยดีกว่า สิบห้าบาทไปเลยท่านผู้ชมข้ามไปเลยนะ เฮ้ย เข้าบ่อยเกินไปเปล่า อืม เฮ้ย ของแท้ว่ะ สำหรับใครนะที่ อยากจะลองเล่นหรืออยากเข้ามาสอบถามก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ โอ้โห สองร้อยหกสิบเจ็ดบาท ไป ไปต่อไม่รอเลย อือหือ สุดจริงๆนะเกมเนี้ย ไปไป ยาวไปยาวไปไหลยาวไปท่านผู้ชม โอ้โห มาอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อืม หนึ่งพันแปดสิบเอ็ดบาท สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ หมุนต่อ โอ้โห สุดจริงๆเกมเนี้ย โอ้โห สองพันแปดอะ เออ โอ้ย ของแท้อะ เอาเรื่องอะ ทุนห้าสิบนะคะท่านผู้ชม อืม ได้กำไรมาโคตรคุ้มอะ อืม อาแปะหัวเราะ โอ้โห สุดจัด ทุนห้าสิบบาทได้มาหมื่นกว่าบาทนะท่านผู้ชม เกินไปหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ เออ อืม ดูดิ ดูมันมาอีกแล้ววาย โอ้โห เกินไป เดี๋ยวเขาก็ว่า อื้อหือ ทำไมแตกโหดขนาดนี้เนี่ย บั๊กแน่เลยนะท่านผู้ชม อื้อหือ ร้อยหกสิบ โอ้ พอเลยดีกว่า ได้กำไรมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าบาท ท่านผู้ชมนะ ทุนห้าสิบ โอ้โห ถือว่าโอเคอยู่นะ นะ เออ อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าคลิปนี้เราพูดผิดกันอะไรต้องขออภัยด้วยละกัน สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้เราด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
ดา มินชนิดา ปอยติชดา กินโหหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังช่วง มีหนังช่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วก็ไม่แล